การตั้งค่าให้ Matlab แสดงภาษาไทยทำได้ดังนี้นะครับ คลิกที่ Start Control Panel แล้วเลือก Region and Language นะครับ ก่อนอื่น Set User Local Language ต่อมาคลิกที่แท็บ Local แล้วก็เซตให้เป็นภาษาไทยอีกนะครับ ต่อไป ต้องเซต System Local โดยที่เราจะต้องเปลี่ยนให้ Non Unicode เป็นภาษาไทย ถ้าใครยังไม่เป็นภาษาไทยก็คลิกที่ Change System แล้วก็เลือกหาภาษาไทย พอพอได้เสร็จก็กดโอเคนะครับ พอกดโอเคเสร็จ Windows มันจะให้ Restart หนึ่งครั้ง หลังจากนั้น เราก็สามารถแสดงภาษาไทยใน Matlab ได้ คราวนี้มาทดสอบโปรแกรมแสดงภาษาไทยดูนะครับ บรรทัดที่ สอง กับบรรทัดที่ สาม คือคำสั่ง clear command window กับ workspace นะครับ บรรทัดที่ ห้า ก็คือข้อความภาษาไทยที่เราจะแสดง หก กับ เจ็ด ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า หก กับ เจ็ด เนี่ยจะมีการกำหนดสี ซึ่งการกำหนดสีก็มี สอง แบบทั้งแบบที่กำหนดเป็นชื่อเลยกับกำหนดเป็นค่า อาร์ จี บี พอเรากดรันก็จะเป็นดังรูปนะครับ ก็แสดงภาษาไทยได้แล้ว แต่ว่าแบบตัวอักษรที่จะแสดงภาษาไทยได้ต้องลงท้ายด้วย ยู พี ซี เท่านั้นนะครับ เราจะทดสอบแบบตัวอักษรภาษาอื่น แบบตัวอักษรชนิดอื่นดู จะเห็นว่าพอแสดงปุ๊บ ก็จะเป็นภาษาต่างด้าวนะครับ อ่าเราลองใช้ Angsana ยู พี ซี ดู กดรันปุ๊บ ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ เท่านี้ Matlab เราก็แสดงภาษาไทยได้แล้วนะครับ